คุณเคยเห็นสุนัขเห่าคนแบบไม่ยอมหยุดไหม แต่ถ้าวันหนึ่งมันเห่าผู้หญิงตั้งครรภ์ต่อหน้าตำรวจทั้งสถานี จนสุดท้ายทุกคนถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้เห่าเพราะกลัวแต่มันกำลังเตือน เรื่องจริงสุดหลอนนี้เกิดขึ้นกลางสถานีตำรวจและสิ่งที่อยู่ในท้องของเธอไม่ใช่เด็กอย่างที่ทุกคนคิด เช้าอึมครึม หมอกคลุ้งทั่วสถานีตำรวจ เสียงเห่าดังลั่นจากมุมลาน ห้องห้อง เจ้าบรูโน่สุนัขตำรวจพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด เห่าไม่หยุดใส่หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่ง เธอสวมชุดคลุมสีเทา ผมเปียกชื้นจากฝนโปรย มือกุมท้องเดินช้าๆเข้ามาในร่ม สายตาทุกคู่หันมามอง นายสิบประจำเวรรีบเข้าห้าม แต่บรูโน่กลับคำรามต่ำ หางตั้งชี้เหงื่อไหลซึมตามลำคอเจ้าหน้าที่ ใจเย็นนะบรูโน่ เสียงตะโกนสั่งแต่ไร้ผล หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ ริมฝีปากซีดเธอพูดเบาๆ มันคงกลัวฉัน ฉันแค่จะขอความช่า เสียงเห่าขาดห้วง บรูโน่ถอยหลัง ฟันขาวสะท้อนแสงไฟนีออน เจ้าหน้าที่เริ่มรู้สึกถึงกลิ่นบางอย่าง กลิ่นเหล็ก กลิ่นเลือดจางๆปะปนกับฝน หญิงตั้งครรภ์สะดุดล้ม กระเป๋าถือหล่นกระแทกพื้น เสียงโลหะกระทบดัง แก๊ง มีของบางอย่างกลิ้งออกมาใต้โต๊ะรับแจ้งความ นายสิบก้มลง มือสั่น แสงจากไฟสะท้อนวัตถุรูปทรงประหลาด เย็นเฉียบเมื่อปลายนิ้วแตะถึง บรูโน่เห่าอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกว่าเดิม หญิงคนนั้นเงยหน้า ดวงตาไม่เหมือนของคนทั่วไป ม่านตาแตกกระจายเป็นเส้นสีดำคล้ายรากไม้ เสียงครางแผ่วลอดออกมาจากท้องของเธอ ไม่ใช่เสียงเด็กแต่เหมือนเสียงลมหายใจอีกคนหนึ่งอยู่ข้างใน อากาศในห้องนิ่งสนิท เจ้าหน้าที่ทุกคนยืนนิ่ง มีเพียงบรูโน่ที่ขู่ในลำคอ ขนุกชั่นทั่วตัว แล้วจู่ๆท้องของหญิงนั้น ก็ขยับ ช้าๆ เหมือนมีบางอย่างข้างในกำลังดิ้น ไม่ใช่การดิ้นของทารก แต่เหมือนสิ่งมีชีวิตพยายามจะออกมา ผนังท้องนูนขึ้นเป็นรูปร่างแปลก เคลื่อนไหวซ้ายทีขวาที จนชายคนหนึ่งเผลอร้อง พระเจ้า หญิงคนนั้นเริ่มหายใจถี่ เหงื่อไหลเป็นสาย เสียงครางต่ำดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นเหมือนมาจากใต้พื้น ลึกหนักเหมือนเสียงโลหะเสียดกัน บรูโน่พุ่งเข้าขวาง เห่าใส่ท้องของเธอ น้ำลายสาดกระเซ็น เธอกรีดร้องลั่น เสียงนั้นแหลมจนกระจกสั่นสะเทือน ไฟในสถานีกระพริบ ฟ้าแลบจากนอกหน้าต่าง เงาสะท้อนบนผนังขยับราวกับมีชีวิต เจ้าหน้าที่พยายามดึงเธอให้นั่ง แต่ร่างเธอสั่นแรงเกินจะควบคุม เรียกรถพยาบาล เสียงหนึ่งตะโกน แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับขาดหาย เพียงเสียงซู่ซ่าของสายลมพัดเข้ามาแทน บรูโน่คำรามอีกครั้ง แล้ววิ่งวนรอบหญิงคนนั้น สายตาของมันจับจ้องไปยังท้องที่เต้นแรง ทันใดนั้น เสื้อคลุมของหญิงคนนั้นฉีกออก บางสิ่งโผล่พ้นผิวหนัง เหมือนแขนเล็กๆแต่ผิวเป็นสีเทาเข้ม มันวาวเหมือนเปียกน้ำมัน เสียงกรีดร้องดังระงมทั่วห้อง เจ้าหน้าที่หลายคนถอยหนี แต่บรูโน่กลับพุ่งเข้าใส่สิ่งนั้นเต็มแรง เสียงกระแทกดังสนั่น หญิงคนนั้นล้มลงกับพื้น เลือดสีคล้ำกระเซ็นไปทั่ว กลิ่นคาวลอยอบอวลในอากาศ ทุกคนชะงัก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บรูโน่ยืนหอบ หูตั้ง สายตายังจับอยู่ที่ร่างหญิงคนนั้น ท้องของเธอนิ่งไปเพียงครู่ ก่อนที่บางสิ่งจะขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนกำลังพยายามออกมาให้หมด พื้นเริ่มสั่น หลอดไฟกระพริบถี่ เสียงหัวใจของทุกคนดังประสานกับเสียงลมหายใจของบรูโน่ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากเปื้อนเลือด แต่เธอยิ้ม ฉันบอกแล้วมันแค่กลัวฉัน แล้วบางสิ่งในท้องของเธอก็ แตกออก เสียงเหมือนผ้าฉีก เสียงเหมือนเนื้อสดแยกจากกัน เลือดกระเด็นเปรอะพื้น เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้สุดรีบถอยหลังล้มชนโต๊ะ จากช่องแผลนั้น สิ่งมีชีวิตขนาดเท่าทารกคลานออกมา แต่ไม่ใช่ทารก มันไม่มีผิวเหมือนคน กลับเป็นเนื้อเปลือยสีหม่นมีเส้นเลือดสีน้ำเงินพาดทั่วตัว ดวงตาใหญ่กลมไม่มีตาขาว เพียงม่านตาดำลึกจนดูเหมือนหลุม เสียงร้องของมันไม่ใช่เสียงเด็ก แต่เหมือนเสียงโลหะครูดกับกระจก ยาวแหลมและสะเทือนในอก บรูโน่เห่าลั่น กระโจนเข้าหาโดยไม่ลังเล ฟันของมันฝังลงบนแขนเล็กๆของสิ่งนั้น แต่เลือดที่พุ่งออกมาไม่ใช่สีแดง เป็นสีดำเข้มหนืด ส่งกลิ่นฉุนเหมือนเหล็กเผา สิ่งนั้นไม่ร้อง มันกลับจ้องตาบรูโน่ นิ่ง ก่อนจะอ้าปาก เผยแถวฟันแหลมเล็กเรียงกันเหมือนเลื่อย เสียงกึกดังขึ้น ขากรรไกรของมันขบเข้าที่ข้อบรูโน่ในพริบตา เสียงกระดูกหักดังสะท้อน ร่างของสุนัขตำรวจทรุดลงกับพื้น สายตายังมองตรงไปข้างหน้า ไม่มีแววกลัว มีเพียงความตั้งใจจะปกป้อง เจ้าหน้าที่ทุกคนตะโกน บางคนชักปืน บางคนพยายามช่วยหญิงคนนั้นที่ยังนอนอยู่ แต่เธอกลับหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเย็นเยียบ แผ่วราวกับมาจากที่ไกลมาก อย่าแตะลูกฉัน คำพูดนั้นลากยาว เสียงของเธอเปลี่ยนแปลง เหมือนมีอีกเสียงซ้อนอยู่ในลำคอ หลอดไฟระเบิดทีละดวง แสงกระพริบสลับกับความมืด ในเงานั้นทุกคนเห็นชัด สิ่งมีชีวิตนั้นเริ่มยืดตัวขึ้น จากทารกกลายเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ แขนขายาวผิดธรรมชาติ ผิวแห้งร่อนเป็นเศษๆ แต่ข้างในเป็นเนื้อสีเทาเข้มที่ยังเต้น หญิงคนนั้นค่อยๆลุก เลือดยังไหลตามขา เธอเดินไปหา ลูก ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนแบบแม่ที่เพิ่งได้เจอกันครั้งแรก แต่ในดวงตา มีเพียงความว่างเปล่า กลิ่นเลือดกลิ่นฝุ่นกลิ่นฝนที่พัดเข้ามาผสมกัน เสียงวิทยุในห้องขัดข้องดังซ่า จากนั้นเสียงหนึ่งลอดออกมาจากลำโพง เป็นเสียงผู้หญิง เสียงเดียวกับหญิงตรงหน้า พูดคำเดียวสั้นๆ ไม่ต้องกลัว แล้วเงารูปร่างคล้ายเด็กนั้นก็หันมาทางเจ้าหน้าที่ทุกคน ก่อนจะกรีดร้อง เสียงนั้นทะลุแก้วหู ทุกคนทรุดลงพร้อมกัน มือกุมหัว บางคนเลือดซึมออกจากหู ไฟดับสนิท มีเพียงแสงฟ้าผ่าจากภายนอกส่องเข้ามาเป็นจังหวะ เผยให้เห็นเงาของสิ่งนั้น ร่างผอมสูง ขยับด้วยท่วงท่าที่ไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนข้อต่อมันหมุนได้รอบ เสียงฝีเท้ามันลากไปบนพื้น แกรกแกรก ทิ้งรอยเลือดดำเป็นเส้น กลิ่นคาวเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก นายสิบผู้กองตั้งสติได้ก่อน คว้าปืนขึ้น อย่าขยับ เสียงเขาสั่น แต่ปลายนิ้วบนไกปืนมั่นคง สิ่งนั้นหยุด หันมาช้าๆ ในแสงฟ้าผ่าม่านตาของมันสะท้อนแสงเงิน เหมือนดวงตาสัตว์ที่อยู่ลึกในป่า หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลัง เธอวางมือบนไหล่ของมัน อย่ายิง เสียงเธออ่อนโยนเหมือนขอร้อง มันยังไม่เสร็จ คำพูดยังไม่ทันจบ ร่างของสิ่งนั้นก็พุ่งเข้าหาผู้กอง เร็วเกินตา เสียงกระแทกดังสนั่น ร่างผู้กองถูกเหวี่ยงชนกำแพงจนแตก เลือดสาดเต็มผนัง เงาของเขาทรุดลงกับพื้นไม่ขยับ เจ้าหน้าที่อีกสองคนยิงสวน กระสุนเจาะเข้าลำตัวสิ่งนั้นหลายจุด แต่แทนที่จะล้มมันกลับหันมามอง แผลที่โดนยิงค่อยๆปิดเอง เสียงเนื้อกลับเข้าที่ดัง กรอบแกรบ หญิงคนนั้นหัวเราะ เสียงนั้นเบาแต่ชัดในความมืด เห็นไหมลูกฉันเก่ง เธอก้าวเข้าไปหามัน โอบกอดร่างที่ยังเต็มไปด้วยเลือด มือของเธอสั่น แต่แววตาเต็มไปด้วยความหลงไหล ทันใดนั้น ไฟสำรองในสถานีกลับมาติด แสงสีส้มจากหลอดไฟฉุกเฉินส่องทั่วห้อง เผยภาพที่ไม่มีใครลืมได้ ร่างของหญิงคนนั้นกับสิ่งมีชีวิตนั้น เริ่มหลอมรวมกัน เนื้อของทั้งคู่เชื่อมมาติด ผิวเธอแตกเป็นเส้นๆ เส้นเลือดของเธอไหลเข้าในร่างของมัน เสียงครางประหลาดดังสะท้อนจากผนัง เหมือนเสียงของคนหลายสิบคนพูดพร้อมกัน เราหิว เราหิว เจ้าหน้าที่ที่เหลือรีบหนี ประตูทางออกเปิดไม่ออก ลูกบิดเย็นเฉียบเหมือนเหล็กที่เพิ่งออกจากน้ำแข็ง บรูโน่ที่นอนนิ่งอยู่เมื่อครู่ กระตุกเบาๆ ตาของมันลืมขึ้น แต่ในตาไม่ใช่สีเดิมอีกแล้ว แสงสีน้ำเงินจางๆส่องจากม่านตา มันค่อยๆลุกขึ้น คูเบาๆ แล้วหันหน้าไปทางหญิงคนนั้นกับสิ่งนั้น เสียงคำรามต่ำดังลั่น หญิงคนนั้นหยุดนิ่ง สิ่งมีชีวิตที่กำลังหลอมรวมชะงัก บรูโน่ขยับเข้าใกล้ ฝีเท้ามันหนักแน่น เหมือนรู้หน้าที่สุดท้ายของตัวเอง ทุกสายตาจับจ้อง ในอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและไฟไหม้จากสายไฟที่ขาด บรูโน่คำรามอีกครั้ง เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงสุนัขอีกต่อไป มันลึกหนักและสะเทือนในอก หญิงคนนั้นยิ้ม เลือดหยดจากคางเธอ แกก็เป็นของเราเหมือนกัน แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ บรูโน่กระโจนใส่ตรงกลางร่างของเธอ เสียงระเบิดของเนื้อเน่าเปียกดังสนั่น ทุกอย่างสั่นสะเทือน กลิ่นคาวระเบิดขึ้นในอากาศ เศษเลือดเปื้อนกระจกทั่วห้อง แสงไฟกระพริบครั้งสุดท้าย แล้วในความมืดนั้น เสียงหอบของบรูโน่ค่อยๆเบาลง จนเหลือเพียงเสียงบางอย่าง ที่เริ่มดังขึ้นจากใต้พื้น เหมือนเสียงหัวใจแต่ไม่ใช่ของคนเดียว พื้นสั่นเบาๆ เสียงคล้ายหัวใจเต้นยังดังต่อเนื่องใต้พื้นปูน แต่ค่อยๆช้าลง ช้าลง จนเงียบ กลิ่นเลือดเริ่มจาง เหลือเพียงกลิ่นฝนที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างแตก ไฟฉุกเฉินกระพริบครั้งสุดท้าย ก่อนดับลงเหลือเพียงความมืดสงบ เจ้าหน้าที่สองคนที่ยังมีสติ ค่อยๆลุกขึ้นจากมุมห้อง มองไปยังตรงกลาง ที่ซึ่งหญิงคนนั้นเคยยืน ไม่มีร่าง ไม่มีเลือด มีเพียงรอยไม่เป็นรูปวงกลมบนพื้น เหมือนบางสิ่งถูกดูดหายไป บรูโน่นอนนิ่ง ลมหายใจแผ่ว แสงสีน้ำเงินในตาค่อยๆจางหาย ก่อนมันจะหลับตาอย่างสงบ เหมือนรู้ว่าหน้าที่ได้จบลงแล้ว หนึ่งในเจ้าหน้าที่ก้มลงลูบหัวมัน มือสั่นแต่แฝงด้วยความเศร้า ขอบใจนะเพื่อน เสียงฟ้าผ่าดังอีกครั้ง แสงจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา เผยให้เห็นว่าฝนหยุดตก อากาศเย็นลง เหมือนทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่บนผนังด้านหลังโต๊ะรับแจ้งความ มีรอยมือเล็กๆเปื้อนเลือด ห้าแถวเรียงกัน เล็กเกินกว่าจะเป็นของผู้ใหญ่ และใต้รอยนั้นมีตัวหนังสือเขียนไว้ จางๆด้วยเลือดที่แห้ง แม่อยู่ตรงนี้ ไม่มีใครพูดอะไรอีก เพียงยืนมองเงียบๆ เสียงลมหายใจของทุกคนสลับกับเสียงลมพัดเข้ามาเบาๆ บรูโน่ยังนอนอยู่ตรงนั้น นิ่ง รอยยิ้มบางๆเหมือนพอใจ แสงเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง สีทองของมันจับอยู่บนปลอกคอเหล็กของสุนัขตำรวจ มีตัวอักษรสลักไว้ว่า ผู้พิทักษ์แห่งความจริง และที่ใต้พื้น เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เบาแผ่ว เหมือนหัวใจดวงเล็กที่ยังเต้นอยู่ในความมืด รอวันที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง